สวัสดีค่ะ แฟนๆ ที่น่ารักของ ADMIN AVA ทุกคน วันนี้ ADMIN AVA มีเรื่องหลอนๆ ที่รับรองว่าฟังแล้วต้องขนลุกซู่มาเล่าให้ฟังกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนของแอดมินเองเล่าให้ฟัง มันเกิดขึ้นในค่ายลูกเสือที่โรงเรียนจัดขึ้นค่ะ คำเตือนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าเข้าค่ายลูกเสืออีกเลยตลอดชีวิต เรื่องมันเริ่มต้นที่ค่ายลูกเสือประจำปีของโรงเรียนแห่งหนึ่ง จัดขึ้นในป่าลึก ห่างไกลจากหมู่บ้านแอนนา เพื่อนของแอดมินเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าร่วมค่ายนี้ด้วยความตื่นเต้น แต่ใครจะรู้ว่าค่ำคืนในค่ายลูกเสือครั้งนี้ จะกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเธอไปตลอดกาล ในคืนแรกของการเข้าค่าย หลังจากกิจกรรมรอบกองไฟจบลง ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าเต็นท์เพื่อพักผ่อน แอนนารู้สึกเหนื่อยล้ามาก เธอจึงผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่แล้วในขณะที่เธอกำลังหลับอยู่นั้นเอง เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกชื่อเธอแอนนา แอนนา เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ก้องกังวานอยู่ในหัวของเธอ แอนนารู้สึกแปลกใจ เพราะเพื่อนที่นอนข้างๆก็หลับสนิทกันหมด แล้วใครกันที่เรียกชื่อเธอ เมื่อเริ่มเข้าฐาน เสียงเรียกชื่อแอนนาก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนแอนนารู้สึกไม่สบายใจในขณะที่เล่นเกมฐาน แอนนารู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ยิ่งดึกบรรยากาศก็ยิ่งน่าขนลุก จนกระทั่งแอนนารู้สึกอึดอัดเหมือนมีอะไรมากดทับที่หน้าอก พอลืมตาขึ้นมาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นยายแก่ผมขาวโพลนนั่งทับอยู่บนตัวเธอ ยายแก่คนนั้นยิ้มแสยะแล้วโน้มหน้าเข้ามาใกล้แอนนา พร้อมกระซิบข้างหูว่า น่าอร่อย จากนั้นยายแก่ก็ก้มลงกัดกินท้องของแอนนา แอนนากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่มีใครได้ยิน เพื่อนๆในเต็นท์ยังคงหลับสนิท แอนนาพยายามดิ้นรน แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนแรงของยายแก่ได้เลย ในที่สุดแอนนาก็รวบรวมสติทั้งหมดกรีดร้องออกมาสุดเสียง เสียงกรีดร้องของแอนนาทำให้เพื่อนๆตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ พวกเขารีบเรียกครูที่อยู่เวรมาช่วย ครูและเพื่อนๆพยายามปลุกแอนนา แต่เธอกลับร้องไห้โวยวายไม่หยุด ครูเห็นท่าไม่ดีจึงรีบโทรเรียกรถพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาล พ่อแม่ของแอนนาก็รีบมาดูอาการ แต่แอนนาก็ยังคงร้องไห้ไม่ยอมพูดจา คุณหมอตรวจร่างกายแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ แอนนาร้องไห้จนหมดสติ คุณหมอจึงให้นอนพักที่โรงพยาบาลก่อน ตกดึกขณะที่แม่ของแอนนากำลังนั่งเฝ้าไข้อยู่นั้นเอง แอนนาก็ลืมตาขึ้นมา แล้วจ้องมองไปที่แม่ด้วยสายตาแปลกๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปว่า อร่อย อร่อยใช้ได้เลย พูดจบแอนนาก็หลับตาลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้แม่ของแอนนารู้สึกขนลุกซู่ รีบโทรศัพท์บอกพ่อให้กลับมาที่โรงพยาบาลทันที รุ่งเช้าพ่อกับแม่ของแอนนารีบพาเธอไปหาพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เลื่องลือในเรื่องวิชาอาคม ทันทีที่แอนนาเดินเข้าไปในวัด พระอาจารย์ก็ทักขึ้นว่า กูเตือนก่อนนะ ถ้ายังอยู่ในร่างมัน กูไม่ปราณีแน่ ทันใดนั้นแอนนาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เธอพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้างว่า ถ้ากูไม่แน่จริง กูไม่อยู่มาได้ขนาดนี้หรอก พระอาจารย์ไม่รอช้า รีบหยิบขันน้ำมนต์และไม้เรียวขึ้นมา ร่ายคาถา แล้วฟาดไปที่ตัวแอนนาเบาๆ แต่แอนนากลับดิ้นทุรนทุรายเหมือนถูกทรมาน เมื่อดิ้นไปสักพักแอนนาก็หยุด แล้วพูดออกมาว่าดี ดีอย่างนี้แหละกูชอบ มันจะได้ตายพร้อมกับกู พร้อมกับหัวเราะเสียงดัง ทำให้ทุกคนขนหัวลุก พระอาจารย์หยิบสร้อยประคำขึ้นมาร่ายคาถา แล้วนำไปคล้องคอแอนนา พร้อมกับร่ายคาถาอย่างต่อเนื่อง แอนนาดิ้นทุรนทุรายอย่างรุนแรงจนญาติๆต้องช่วยกันจับตัวไว้ หลังจากนั้นพระอาจารย์ได้ให้เด็กวัดไปเอาไหขนาดเล็กและผ้ายันมา เมื่อนำมาแล้ว พระอาจารย์ถอดสร้อยประคำออกจากคอแอนนา สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น สร้อยประคำสีขาวกลับกลายเป็นสีดำสนิท พระอาจารย์ยัดสร้อยประคำลงไปในไห แล้วปิดด้วยผ้ายันพร้อมกับท่องคาถาซ้ำ ตอนที่ปิดผ้ายันนั้น ทุกคนเห็นผ้ายันถูกกระทุ้งเหมือนมีตัวอะไรกระโดดอยู่ข้างใน สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน หลังจากนั้นแอนนาก็กลับมาเป็นปกติ พระอาจารย์บอกว่าสิ่งที่อยู่ในร่างของแอนนาคือผีปอบที่หลุดออกมาจากที่คุมขัง เพราะมีคนไปยุ่งกับภาชนะที่ใช้กักขังมันไว้ มันจึงออกมาหาร่างสิงสู่เพื่อกินตับไตไส้พุง ถ้ามารักษาเร็วก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามาช้าก็อาจจะสายเกินไป พระอาจารย์ให้เด็กวัดนำไหใบนั้นไปฝังไว้ในป่าช้า หลังจากนั้นทุกคนก็กราบลาพระอาจารย์ แล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน แอนนาก็ไม่เคยเจอหญิงแก่ที่มานั่งทับบนตัวเธออีกเลย เรื่องราวที่ ADMIN AVA เล่าให้ฟังในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ADMIN AVA หาเรื่องหลอนๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ